สวัสดีครับทุกคนนะครับเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับครูอ้นได้มีโอกาสมาถามนักเรียนนะครับของโรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลนะครับว่าเด็กพอรอโตขึ้นอยากเป็นอะไรมาฟังคำตอบกันเลยครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
มือเบสครับ
มือเบสครับ
อยากเป็นแฟนเธอ
อยากเป็นคนหล่อครับ
ผู้ใหญ่
อยากเป็นคนนั้นครับอยากเป็นนักสืบ
เป็นหมอค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักดนตรีครับ
ทันตแพทย์
อยากเป็นกู้ภัยค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นตำรวจ
เภสัชกร
นักฟุตบอลครับ เป็นตำรวจค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นยูทูบเบอร์ นักเศรษฐศาสตร์ครับ อยากเป็นนักฟุตบอลครับ
Okay.
นักธุรกิจพันล้านครับ นักบาสครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ผมอยากเป็นปลาตะเพียนครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักมวยครับ
Okay.
ครับ
เป็นทหารครับ เป็นหมอเป็นครูกับพยาบาลค่ะ อยากเป็นนักธุรกิจค่ะ
อยากเป็นช่างยนต์ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักธุรกิจครับ
อยากเป็นเจ้าของร้านทองครับ
ไหนครับ
อยากเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่ค่ะ
Okay.
สุขสันต์วันเด็กครับ
โลกกว้าง
คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
สวัสดีครับทุกคนนะครับสุขสันต์วันเด็กปี 2567 ครับชีวิตการเป็นครูก็ได้อยู่กับนักเรียนนะครับในทุกวันที่มีการเรียนการสอนนะครับอยู่กับนักเรียนสอนนักเรียนมีกิจกรรมกับนักเรียนนะครับเด็กเรียนก็อาจจะดื้อบ้างเล่นบ้างตามภาษาของเขานะครับเพราะเขาก็คือเด็กนะครับ การเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับที่จะเป็นกำลังของชาติในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะครับสำหรับปีนี้วันเด็กปี 2567 นะครับได้มีโอกาสมาทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมก็ได้ฟิลเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับหลังจากที่สอนช่างมานานหลายสิบปีนะครับคำขวัญวันเด็กปีนี้คือ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนะครับนี่ก็คือคำขวัญปี 2567 ก็ขอให้เด็กนักเรียนและก็เด็กๆทุกคนมีความสุขกับวันเด็กวันนี้นะครับแล้วก็โตไปเป็นคนที่มีคุณภาพช่วยพัฒนาประเทศต่อไปขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับ เลเกลือคาเฟ่ที่ท่าใหม่จันทบุรีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้วันหยุดนะครับอากาศร้อนๆในช่วงบ่ายนะครับเราก็สู้แดดนะครับออกไปคาเฟ่นะครับที่นี่คือเลเกลือคาเฟ่นะครับที่อำเภอท่าใหม่จันทบุรีนะครับห่างจากตัวอำเภอท่าใหม่ไม่ไกลนะครับสั่งชาเขียวกับเค้กมากินในวันนี้นะครับกับบรรยากาศที่เย็นสบายภายในร้านนะครับแต่นอกร้านก็แดดหน่อยนิดนึงเพราะเรามาช่วงบ่ายนะครับสำหรับเลเกลือคาเฟ่ก็จะตั้งอยู่ติดกับนาเกลือนะครับที่นี่จะเป็นที่ทำเกลือนะครับโดยการสูบน้ำมาแล้วให้แดดแผดเผาก็กลายเป็นเกลือนะครับนี่ถ้ามาในช่วงที่เขาเก็บก็จะเป็นดังรูปนะครับ ภายนอกนะครับบรรยากาศก็ดีถึงแม้อากาศจะร้อนนะครับแต่ว่าก็มีลมพัดมาอยู่ตลอดนะครับชาเขียวแก้วเดียวแอคไปทั่วร้านเลยทีเดียวนะครับมาคนเดียวก็เสียวได้มาคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับมีเกลือมาให้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับชอบตรงนี้มากที่เขาเอาเกลือใส่ตะกร้าแล้วมาวางไว้นะครับจุดถ่ายรูปก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเรามาคนเดียวเราก็พาขาตั้งกล้องมาด้วยก็ไม่จำเป็นต้องมีคนถ่ายให้เพราะเราถ่ายเองได้ว่างั้นนะครับก็บรรยากาศก็ดีนะครับแต่แนะนำว่าให้มาในช่วงของตอนเย็นก็ดีเหมือนกันนะเพราะมีหลายคนรีวิวไว้ในช่วงที่พระอาทิตย์ตกก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าใครมีโอกาสมาก็อย่าลืมมาแล้วกันนะครับที่เลเกลือคาเฟ่จันทบุรีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับตี 3 โมงเช้าวันนี้นะครับเราเดินทางไปทัศนศึกษานะครับ
ที่อยุธยาค่ะ
ถูกต้องแล้วครับเราเดินทางมาที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ไปที่จุดแรกนะครับที่วัดราชบูรณะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยอยุธยานะครับสร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิบดีที่2หรือเจ้าสามพระยานะครับเมื่อปีพุทธศักราช 1967 ครับใครที่เคยศึกษาประวัติศาสตร์จะทราบดีนะครับว่าวัดแห่งนี้นะครับมีการลักลอบขุดสมบัติจากกรุในพระปรางประธานของวัดนะครับซึ่งมีทรัพย์สินของมีค่ามากมายเลยทีเดียวนะครับภายในวัดก็มีซากปรักหักพังมากมายนะครับบรรยายไม่ถูกเหมือนกันว่าถ้ายังสมบูรณ์แบบจะสวยแค่ไหนเอาเป็นว่าไปชมบรรยากาศกันเลยแล้วกันครับ
ครูเราไม่ค่อยสั่งงานเยอะ
ครับครูก็มีงานมาให้ทุกคนทำซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณ 10 ข้อเท่านั้นนะครับ เป็นเขียนอธิบายไม่เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องบ่นกันนะครับ แล้วก็ทำให้เสร็จแล้วก็ส่งครูท้ายคาบด้วยนะครับ
ครูเราเข้าใจเด็ก
ลายมือบางคนก็อ่านยากมากด้วยนะครับ แต่ครูก็พยายามจะทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่า ให้คะแนนจากเนื้อหานะครับ ไม่ได้ให้คะแนนจากลายมือ ไม่ใช่ว่าใครลายมือสวยได้คะแนนเยอะใครลายมือไม่สวยได้คะแนนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามจะเข้าใจแล้วก็อ่านให้ออกเกี่ยวกับคำตอบที่ทุกคนเขียนมานะครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับหนึ่งในมรดกโลกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมืองเก่าของไทยเรานี่เองนะครับโดยวัดพระศรีสรรเพชญ์นี่เองนะครับก็เป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณในสมัยอยุธยาด้วยนะครับโดยจุดเด่นของวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับก็มีสิ่งที่น่าสนใจคือนะครับเจดีย์ทรงลังกา3องค์ที่ตั้งตระหง่านเรียงรายกันเป็นแนวอย่างโดดเด่นนะครับเป็นโบราณสถานที่สำคัญของไทยที่มีเสน่ห์และก็สวยงามมากครับเราคงจินตนาการออกเลยนะครับว่าความสวยงามหากแม้ว่า2วัดนี้มีความสมบูรณ์นะครับจะยิ่งใหญ่และงดงามขนาดไหนนะครับดูจากแบบจำลองทั้งสองวัดทั้งวัดราชบูรณะและก็ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์แห่งนี้นะครับก็คืออลังการงานสร้างเป็นอย่างมากนะครับสมกับที่ กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีมายาวนานกว่า 417 ปีเลยทีเดียวนะครับให้เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์จนมาถึงปัจจุบันนะครับแต่มีใครสังเกตไหมครับว่าที่2วัดหรือในพื้นที่เขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานี่ทำไมเต็มไปด้วยต้นพุทราที่มีอายุน่าจะหลายปีเลยทีเดียวนะครับต้นใหญ่มีลูกดกร่วงเต็มไปหมดนะครับใครมีคำตอบหรือว่าใครอยากไปศึกษาต่อเกี่ยวกับต้นพุทรานี่ก็สามารถที่จะไปศึกษาต่อได้นะครับสมกับเป็นเมืองมรดกโลกจริงๆนะครับก่อนออกมานะครับก็ได้มีโอกาสแวะไปไหว้พระด้วยครับ โดยวิหารก็อยู่ใกล้ๆกับวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับก็คือวิหารพระมงคลบพิตรนะครับไหว้ขอพรก่อนเดินทางกลับโรงเรียนครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อากาศร้อนๆแบบนี้มีวิธีคลายร้อนยังไงครับ
อ๋อดื่มน้ำเย็นๆครับ
อากาศร้อนๆมีวิธีคลายร้อนยังไงครับ
เปิดแอร์ครับ
เปิดพัดลมครับ
อากาศร้อนๆมีวิธีคลายร้อนยังไงครับ
ลองแช่น้ำแข็งครับ ว่า
เราล่ะครับ
เขาบอกว่าลงอ่างครับ
อ่างที่ไหน
ลงอ่างน้ำครับอ่างน้ำแถวบ้าน
เอาอีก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 นั่นว่ะ
เราเฉย
เฮ้ย ไม่ถึงอ่ะ